2ข้อที่ทำให้คุณเนี่ยมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ อย่างแรกเลยเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะว่าความมั่งคั่งเหลือเฟือมันเป็นสิทธิ์ของทุกคน อย่าไปคิดแค่ว่าอ๋อฉันเกิดมามีมรดกแค่นี้หรือว่าพ่อแม่ไม่ได้รวยหรืออะไรพวกนั้นอย่าไปคิดเรื่องนี้มันนั้นเข้าใจผิดแล้ว จริงๆแค่มันสมองของคุณนี่มหัศจรรย์มากนะมันสมองของคุณพลังงานในตัวคุณนี่สามารถ light up a city หมายความว่าแค่พลังไฟฟ้าในตัวคุณเนี่ยสามารถทำให้เมืองทั้งเมืองสว่างได้นี่เป็นวิทยาศาสตร์ คนไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้นะคนส่วนใหญ่คิดว่าก็คิดได้แค่ที่เขาเห็นนั่นแหละนะครับเรื่องแรกเลยนะห้ามพูดคำว่าคำที่คุณไม่ต้องการข้อหนึ่งเลยห้ามพูดคำที่คุณไม่ต้องการยกเฉพาะคำว่าหนี้ นี่คำว่าหนี้มีคำว่าหนี้อยู่ในนั้นคุณจะมีหนี้ตลอดเวลา อย่าตั้งเป้าก็อย่าบอกด้วยนะว่าฉันไม่อยากมีหนี้แล้วนะภายใน2ปีปลดหนี้2ล้านอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุณพูดคำนี้ มันก็มีแต่คำว่าหนี้อ่ะทำไมตั้งเป้าไปสิฉันมี เป็นบวก5ล้านทำไมไม่ตั้งเป้าแบบนั้นน่ะ ก็แปลว่า2ล้านก็ต้องหายไปอยู่แล้วถูกปะ ใช่ไหมมาตั้งให้ฉันเป็นบวก5ล้านฉันได้เงินมา5ล้านเรื่องหนึ่งที่จะต้องให้กระจ่างสำหรับทุกคนนะคืออย่าเอาคำพูดลบเข้า มาตั้งเป้าเข้าใจป่ะอย่าเอาคำพูดลบมาตั้งเป้าเช่นถ้าเขาคุณบอกจะปลดหนี้2ล้านภายในปีนี้ คุณจะมีหนี้อยู่เรื่อยๆ ทำไมไม่ตั้งเป้าฉันมีเงินเหลือเฟือ5ล้าน ฉันดึงดูดเงิน5ล้านฉันดึงดูด10ล้านแปลว่าไอ้2ล้านมันต้องหายไปอ่ะผมเคยเนี่ยต้องหาเงิน100ล้านอ่ะต้องหาเงิน150ล้านอ่ะตอนนั้นต้องหาเงิน150ล้านก็ไม่รู้จะหาจากไหนตอนนั้นอ่ะผมก็ ใช้พลังจิต ใช้พลังจิตแต่ว่าตั้งเป้าไงบอกว่าผมต้องการ1,000ล้าน ผมต้องการให้1,000ล้านมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผม ผมต้องการให้100ล้าน150ล้านเป็นเรื่องเล็กสำหรับผมผมต้องการให้1,000ล้านเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องแรกคือจำไว้เลยคุณเป็น คู่ควรกับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ไม่มีขาดเลยอย่าห้ามไปคิด แค่คุณใช้พลังจิตนะครับข้อ2คือ พลังจินตนาการ พลังจินตนาการก็คือพลังจิตนั่นแหละผมบอกได้เลยนะเมื่อไหร่นะใช้พลังจิตนำหน้าใช้พลังกายแทบไม่ต้องคนส่วนใหญ่มันชอบพลังกายมนุษย์มันเสพติดพลังกายมันจะต้องแบบออกแรงสู้ สร้างอะไรของเขาอะเหนื่อยเหนื่อยทั้งหลายแหล่นะครับมันเสพติดเพราะมัน แต่ว่าถ้าคุณอยากรวยแบบมั่งคั่งเหลือเฟือใช้พลังจิตก่อน ใช้พลังจิตให้แม่นใช้พลังใจนำนี่ใช้พลังจิตตั้งใช้พลังใจนำหมายความอะไรพลังใจเนี่ยให้มันเป็นเกณฑ์ของคุณไงว่าเฮ้ยไอสิ่งนี้ฉันชอบหรือเปล่าพลังใจนี่มันเป็นไกด์ว่ามาถูกทางหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่จักรวาลส่งมาเวลาคุณรู้สึกดีแปลว่าถูกทางเวลาคุณมารู้สึกไม่ดีแปลว่าผิดทางไอ้ปัญหาของคนเนี่ยคือแม่งรู้สึกว่าเหนื่อยไม่ชอบทำแล้วยังไปทำมันอีกผมรู้เลยว่าในตัวคุณเนี่ยมีความมั่งคั่งเหลือเฟือแต่คุณจะต้องจูนตัวเองให้เป็น แล้วมันไม่เกี่ยวกับความรู้ด้วยนะอย่าไปคิดว่าเป็นเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับความอะไรอะต้องเรียนสูงผมบอกได้เลย ถ้าคัดสูตรการเรียนสูงมันเป็นเรื่องของคำตอบของความมั่งคั่งคนจบด็อกเตอร์เยอะแยะที่ไม่ได้เงินเดือน 40,000 มาแล้วเขาไม่รวยอ่ะติดหนี้จะไส้แห้งกันเต็มไปหมดอ่ะทำงานให้คนที่ไม่จบอ่ะเข้าใจป่ะทำงานที่คนที่จบด็อกเตอร์เยอะแยะจบด็อกเตอร์เมืองนอกด้วยนะจบออกซฟอร์ดด้วยนะเว้ยทำงานให้คนที่เรียนไม่จบ ถ้ามันไม่ใช่คำตอบเพราะฉะนั้นเรียนเก่งก็ไม่ใช่ เรียนเก่งคนเรียนเก่งทำงานให้คนไม่เรียนไม่เก่งเยอะแยะไปหมด แล้วไม่รวยด้วยบางคนเรียนเก่งไม่รวยด้วยเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธนะครับไปเรียนคอร์สนี้ไปคอร์ส690 ล้านถ้าคุณไม่ happy คืนเงินเลย
ก็คอร์สนี้มันข้อมูลในคอร์สเราต้องปล่อยวางผลลัพธ์อาจารย์ ปล่อยวางเลยเพราะว่าที่ผ่านมาคือเราคิดว่าเราต้องแบบได้เงินอย่างเดียวไง
อืม อืม
ทำไมทำออนไลน์ทำไมทำอาชีพเก่าแล้วมันไม่รุ่ง
อืม
มันมีอาชีพไหนแล้วก็ทำไมทำงานหนักๆเหนื่อยๆแต่พอมาเรียนคอร์สเนี้ยมันได้รู้
อืม
ว่าเราจะทำไงให้ได้เงินมาง่ายๆปลดล็อกศักยภาพตัวเองในนั้นเลยแล้วความคิดที่ว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยอาจารย์
อืมอืม อืม อืมอ๋อ
ใช่ใช่อันนี้แบบจริง
โอเคโอเค อ๋อก็แปลว่าคุณเคยพูดคำนี้กับตัวเองป่ะ
ๆอืม
กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท คุณเคยได้ยินโปรแกรมคำนี้โปรแกรมคือสิ่งที่คุณเนี่ย
ใช่
รับจากคนอื่นมา แล้วก็เอามารันชีวิตคุณ
อืม
คนส่วนใหญ่จะเกิดใช่ไหมพ่อแม่จะพูดกับตัวเองไงเงินกูไม่ได้อะไรนะกูไม่ได้พิมพ์แบงก์เองเมืองได้เองนะเว้ย
ไม่ได้เอง
คำนี้ผมก็เคยได้ยินคุณแม่ผมพูดไม่ได้พิมพ์แบงก์เองได้นะเว้ยอะไรแบบนี้เงินหายากนะเว้ย
ใช่
ดูสิพ่อต้องเหนื่อยกว่าจะได้เงินมา
อืม ใช่
ผมจะเอาเปลี่ยนโปรแกรมใหม่นะทุกคนผมให้ไปหนึ่งข้อแพงๆ พูดกับตัวเองคำนี้ทุกวันก่อนนอน เงินล้านหาง่ายมาก พูดกับตัวเองคำนี้ทุกวัน เงินล้านหาง่ายมากแล้วคุณจะเห็นผลพูดกับตัวเอง30วันแล้วอย่าต้านนะคุณอย่าไปบอกคำว่าแต่นะถ้ามีคำว่าแต่ข้างหลังนะคุณรับคำสั่งนี้ไปอย่างเดียวแล้วสะกดจิตตัวเองก่อนนอนเงินล้านหาง่ายมากเงินล้านหาง่ายมากเงินล้านหาง่ายมาก ใครยังไม่มีตังค์ คุณเอาคำนี้ไป เอาคำนี้ไปใช้เดี๋ยวคุณจะเห็นผล เดี๋ยวคุณอย่างน้อยมันมาอะไรที่มันเกินปาฏิหาริย์ มันไม่ต้องถึงล้านบางทีแต่เกิดคุณได้เดือนละแสนแล้วไม่มา300,000นี่ก็
ว้าวอ่ะ
ว้าวแล้วนะ
มาเกิน
ใช่ไหมก็ถือว่ารับชนะแล้วนะไม่ต้องบอกอาจารย์มันจนนี้100,000ได้มาล้านหนึ่งเฟลมากเลยเอ้ยไม่ได้มา500,000เฟลมากเลยรู้สึกเฟล แหมมาตั้งเพิ่มตั้ง400,000 ใช่ไหม
มาก
เอาคำนี้ไปใช้ก่อนนอนนะพูดเงินล้านหาง่ายมากเงินล้านหาง่ายมากแล้วห้ามแตะข้างหลังนะ ไอการแตะข้างหลังมันคือการต้าน เงินล้านหาง่ายมากแต่คนอย่างฉันจะไปทำได้เหรอแต่ฉันไม่มีการศึกษาแต่จุดๆคุณไม่รู้หรอกจักรวาลมีวิธีการส่งเงินล้านให้คุณตั้งเยอะตั้งแยะมีหลายร้อยวิธี ไม่รู้จะเป็นวิธีไหนก็ตามแต่บางคน มรดกก็ได้ แต่งงานกับคนรวยก็ได้ลอตเตอรี่ก็ได้หวยก็ได้เขามีวิธีการส่งให้คุณเยอะแยะคุณอย่าไปแตะแล้วกันดีไหมถ้าใครสนใจคอร์ส690 ล้านนะครับผมแนะนำคอร์สนี้ทำไมมีหลักคิดเจ๋งมากมันจะ speed คุณเร็วมาก
ใครที่สนใจเรียนนะคะ ทักไปได้เลยที่ Line @bundit นะ หรือข้อความเพจเลย
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ